สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ค่ำแล้วเดี๋ยวก็ทำกับข้าวจ้ะทุกคน วันนี้ป้ามาทำกับข้าว จะมาผัดฟักทองนะจ๊ะทุกคน เนี่ยจ้ะผัดฟักทอง อุปกรณ์ของ เครื่องของผัดฟักทองอะจ้ะ ดูเหมือนธรรมดาแต่ว่าป้าใส่อะไรหรือเปล่าใส่ช็อกโกแลตด้วยจ้ะวันนี้ ก็ทานได้ทั้ง เด็กและผู้ใหญ่อะนะพูดถึงว่า ช็อกโกแลตก็จะไม่หวานจ้ะเป็นช็อกโกแลตที่ว่า มันๆนะจ๊ะ ก็ตั้งกระทะแล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ เดี๋ยวพอกระทะร้อนก็ ใส่กระเทียมจ้ะทุกคน ก็ใส่กระเทียมลงไปจ้าก็ผัด ให้หอมๆนิดนึงจ้ะ ทำกับข้าวง่ายๆจ้ะวันนี้ ก็ใส่ฟักทองลงไปแล้วก็ ผัดรวมให้เข้ากันนะนะ ผัดฟักทองไม่ได้ใส่ไก่ไม่ได้ใส่อะไรค่ะ ผัดใส่ กระเทียมแล้วก็นั่นละจ้ะน้ำมันแล้วก็ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะ ปิดปิดฝาจะได้แบบว่า สุกง่ายอะเนาะ เนี่ยจ้ะเริ่มสุกก็ใส่ผงผงนัวนะ ไปนิดนึงอะจ้ะ น้ำตาลทรายนิดนึงจ้า ซีอิ๊วขาวจ้ะทุกคน ก็ผัด แล้วก็ชิมจ้ะชิมก็รสชาติก็จริงๆแล้วไม่ต้องใส่ช็อกโกแลตก็ได้จ้ะ แค่สุกก็รับประทานได้จ้ะแต่ว่าป้าอยากใส่ช็อกโกแลตจ้ะวันนี้ ช็อกโกแลตไม่หวานจ้ะช็อกโกแลตอ่าก็เป็นอะไรที่ว่ามันๆนะนะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะทุกคน ก็ผัดไปผัดมาก็ รอให้สุกอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็เริ่มสุกแล้วจ้ะ เมนูผัดฟักทองง่ายๆจ้ะ ผัดแบบธรรมดาก็ได้จ้ะ แบบใส่ไข่หรือว่าไก่หรือว่าหมูก็ได้จ้ะ แต่วันนี้ป้าใส่ช็อกโกแลตจ้ะ เนี่ยจ้า ก็น่าทานไปอีกอย่างหนึ่งจ้า เมนูสำหรับวันนี้จ้ะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ